ทุกคนเชื่อไหมว่าแบบบางทีอะค่ะ คนเราตื่นขึ้นมาเนาะ บางทีก็เหมือนแบบอยู่ดีๆก็นอย เออ อยู่ดีก็แบบเฮ้ย ไม่ค่อยจะมีความสุขอะไรแบบเนี้ย มันเป็นไปได้นะคะ แล้วคนก็บอกว่า เออ ถ้าเกิดเธอรู้สึกว่าเธอไม่มีความสุขอะ เธอก็จะต้องแบบพยายามแบบคิดบวก นะยิ้มอะไรแบบนี้ บางคนก็บอกว่าฉันทำไม่ได้เต็มที่ในทันที เออ อะไรแบบเนี้ย ซึ่งจริงๆเออมันก็เข้าใจแหละว่าการที่เราจะทำไม่ได้ในทันทีอ่ะ มัน มันก็มีโอกาสสูง เราอาจจะแบบยิ้ม เราอาจจะแบบ เออ แบบรู้สึกว่า ฉันต้องมีความสุข ฉันต้องมีความสุข แต่มันไม่ได้ในทันที มันก็จะมีพวกตัวช่วยต่างๆที่จะค่อยๆช่วยปลอบประโลม หรือว่าทำให้เราผ่อนคลายขึ้น มีอะไรเดี๋ยวไปฟังกันนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ทุกคน บางทีอะค่ะ เปิดตื่นขึ้นมาสิ่งที่คุณจะต้องทำก็คือ เปิดเพลง จริงๆนะ เปิดเพลง เพลงในที่นี้ก็คืออาจจะเป็นเพลงแบบที่เป็นเหมือนเพลงผ่อนคลาย เพลงสปาอะไรแบบนี้นะคะ เออ เพื่ออะไร เพื่อว่าเราจะได้ฟังอะไรที่มันรู้สึกว่า เออ เรารู้สึกผ่อนคลายในชีวิตนะคะ หรือบางคนก็เลือกที่จะฟังเป็นพวก บทสวดมนต์นะคะ เพราะอะไร ออมเคยฟัง เคยอ่านมานะคะ เขาบอกว่าการที่เราฟังบทสวดมนต์นะคะ เหมือนกับว่าเทวดาที่เขาดูแลปกปักรักษาเราอะไรแบบนี้ เขาก็จะมาได้ยินแล้วก็มาร่วมอนุโมทนาด้วย ถึงแม้ ณ ตอนนั้นเรายังไม่ได้สวดมนต์นะ แต่ว่าในบ้านเราอ่ะมีบทสวดมนต์ มีเสียงสวดมนต์อยู่ค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่เราจะต้องทำก็คือการลุกไปอาบน้ำ <laughs> จริงๆทุกคนรู้ไหมว่าการอาบน้ำอะค่ะ จะทำให้เราเนี่ยผ่อนคลาย เออ ผ่อนคลายจิตใจ ความรู้สึกต่างๆ ที่แบบบางทีถาโถมมาทั้งหมดอะนะ แล้วตื่นเช้ามามันยังไม่หาย แต่ว่าการไปอาบน้ำจะช่วยได้นะคะ ถึงแม้ว่าวันนั้นจะเป็นวันหยุดก็ตาม พออาบน้ำมาแล้วทำอะไรต่อ โกโก้ร้อนสักแก้วค่ะ หรือไม่ก็แบบกาแฟสักแก้วนะคะ แต่ระหว่างนั้นนะทุกคน คุณก็จะต้องเปิดเพลงหรือว่าเปิดบทสวดมนต์ไปด้วยนี่แหละ เพราะว่าบางครั้งอะค่ะ การที่มีเสียง เออ เสียงบทสวดมนต์ก็ไพเราะ เสียงเพลง เสียงสปาก็ไพเราะนะคะ จะช่วย กล่อมเกลาความรู้สึกในใจเราอะค่ะ ไม่ให้เราคิดอะไรแบบมากมายหรือว่าฟุ้งซ่าน ไปแบบได้เยอะนะคะ และอีกสิ่งหนึ่งนะที่ทุกคนต้องทำก็คือ การแบบ ยิ้ม ยิ้มรับกับทุกสถานการณ์ทุกคน คุณต้องยิ้มรับกับทุกสถานการณ์นะคะ ไม่ว่าจะเกิดอะไร แบบมาขึ้น เออ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหรือว่าบางทีอะการที่เราคิดอะไรไปล่วงหน้า ตีโพยตีพายไปล่วงหน้าค่ะ ก็จะทำให้เราเครียดไปก่อน หรือบางครั้งเราบอกว่า อุ้ยวันนี้ต้องมีประชุม บอส ต้องแบบพูดเรื่องนี้แน่เลย แต่จริงๆแล้วเขาแค่ประชุมแบบสรุป ข้อมูลสรุปการทำงานอะไรที่อาจจะไม่เกี่ยวกับเราก็ได้แต่ว่าเราแบบสันหลังหวะไปแล้วคิดอะไรแบบมากมายก่ายกองไปหรือบางคนก็แบบเอออาจจะมีปัญหากับที่ทำงานแล้วก็รู้สึกว่าฉันไม่อยากไปแต่บางทีอ่ะเราก็ต้องเปลี่ยนความคิดเหมือนกันว่า เขาอาจจะมีปัญหากับเราเราไม่มีปัญหากับเขาเขาแหละต้องเป็นฝ่ายที่แบบไม่อยากมาทำงานเอง ทุกอย่างอยู่ที่ใจนะทุกคนทุกอย่างอยู่ที่ความสุขของตัวเองแต่ว่าออมอยากจะบอกทุกคนว่าไม่ว่าจะสิ่งอื่นใดเลยก็ตามนะคะคนที่จะทำให้ตัวเองมีความสุขอ่ะไม่ใช่คนอื่นแต่มันเป็นตัวเรานะคะฉะนั้น เมื่อเกิดปัญหาหรือเกิดความรู้สึกที่เออมันนอยกับชีวิตอย่านอน ซึมเศร้าอย่ายอมรับกับสิ่งที่มันแบบ มันแย่มันนอยอยู่นะคะจงลุกขึ้นมาแล้วก็สู้กับทุกๆปัญหา เปลี่ยนปัญหาให้กลายเป็นแบบเรื่องชิลๆไปนะคะไม่ได้บอกว่าคนที่คิดบวกเป็นคนที่ต้องแบบโลกสวยวิ่งอยู่ในทุ่งหญ้าลาเวนเดอร์แต่ว่าเราสามารถเลือกทำให้ตัวเองมีความสุขได้นะคะทุกคนไปละค่ะบ๊ายบายไปแต่งหน้าต่อ